ในโลกที่ล่มสลาย และมีแค่สี่สิ่งมีชีวิต นั่นก็คือมนุษย์ และ สุนัข แต่ไม่ใช่สุนัขธรรมดา นั่นก็คือหมาป่า และกวางกวางและกระต่าย รับชมคลิปได้เลย ชึบ ตื่นแล้ว มาอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว อุ๊ย ใครเนี่ย สวัสดีครับพี่ เอา ผมว่าเปลี่ยนหมวดหมวดนี้ดีกว่า ไม่ไม่สมจริงกับการล่า เดี๋ยวนี้ อืมพุยเนื้อ อืม อยู่ท่าหน้าไม่ปลอดภัย มึง ชึบ ชึบ อุ๊ย บ้าน ถึงเวลา เอียด โอ้โห หมาซุปเปอร์ไซย่าเออเกมนี้ก็แหลกแหลกพอตัว ว้าว หน้าตาคล้ายๆผมเลย อู้ เดี๋ยว เดี๋ยว ความจริงมันมีสิ่งห้าห้าสิ่งมีชีวิตเหรอ อันนี้มันคล้ายๆหมี ไม่ก็ เผ่าพันธุ์เรานี่แหละ ชึบเข้าทางหน้าต่าง อุ้ยกรง เสนแนวที่นี่เขาเลี้ยงสุนัขกระโดดไม่ถึง ช่วยด้วย ช่วยด้วย จะปีนกรง ชึบชึบปุ๊บฟึบ ฟึบอ่ะ ชึบเย่ เย่ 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 อ่ะอ่ะจะขึ้น จะขึ้น อ่ะขึ้นได้ละพอจะละ เข้าไปในกรงดีกว่า อืม โอ้ โอ้ thank you ฮะพี่ชาย แต่ผมอยากนอนกรง จะนอนกรงเออ จะนอนกรง เอาเปิดให้โอเคงั้นไปเที่ยวเล่นละ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน เอาหมดเกลี้ยงละ เรามาเชื้อสายหมาป่า นักเกมขาม ปากกัว ปากกัว ลูก
ไม่กี่นาทีต่อมา
ขาเป็นลูกหมายังเก่งปากกัวนะคะเอ้า ชึบชึบ อ่า เป็นลูกหมาก็เป็นแบบนี้แหละ เฮ้อ เบอร์รี่เบอร์รี่กินหน่อยขอชิมหน่อย ชึบ ว่ายน้ำไปดีกว่า อืมมันเห็นมันถ้ำ จะกิน ในถ้ำอาจจะมี เนื้อ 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 ว้าวอะไรนะกระดูกโอเคเอาไปใช้เล่นก่อนกัน ลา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  ไม่มีอะไรเลย กลับดีกว่า ชึบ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 ปึ๊บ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  เห่าหอนเห่าหอน เอิ่ม อ้าว มันป่านั่งเงขาไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรติ๊งต้องหรอก แต่กระดูกฉันอยู่ไหน อีอีสกระดูก จมน้ำอ่ะวู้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  ชึบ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  เพื่อนเพื่อนติด โอ้ thank you thank you thank you สับเนื้อ ทิ้ง เอาเนื้อไม่เอากระดูก เนื้อสำคัญกว่า เนื้อสำคัญกว่าเสมอ เตรียมตัวกินแซ่บ กินแซ่บคนเดียวแม่ใครกิน ยำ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  ดูใครจะเอาไปก็เอาไปเลย หาได้เสมอ อืม ไม่เอาดีกว่า ไม่ใครมีเสียสละไงเดี๋ยวไม่เอา ไม่เอากระดูกอันใหม่ดีกว่า อืมชุบชุบ ทำ ชุบ บ้านนี้มีกระดูกไหมมี ว้าว แต่รู้สึกเหมือนหิวน้ำ กินน้ำดีกว่า น้ำ น้ำทะเลสาบนี่แหละ ดีไม่เค็มเหมือนน้ำทะเล น้ำทะเล กินแล้วเค็มถึงใจไตสถานเลย ชึบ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  อืมพอมองตัวล่า อืม มาป่าเด็กกันเนาะปากกลัวอะไรมากก็ได้ มันกลัว อืมชึบไปกระดูกไอ้ก่อนเพราะจะกินน้ำ เออ ลงลงวันนี้อ่ะเด็กยำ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  หายใจไม่ออกพอแค่นี้ละ
แฟนสาวกลับบ้านในสภาพที่ไม่เรียบร้อยในตอนกลางคืนแต่งตัวไม่เรียบร้อยกลับถึงบ้านและแฟนหนุ่มของเธอเห็นแล้วไม่เพียงแต่ไม่โกรธกลับยังนำโจ๊กที่เตรียมไว้อย่างดีมาให้เธอเติบเด็กสาวผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์ให้ผู้หญิงกลัวเป็นไปลงทะเบียนเข้าเด็กชายตัวน้อย
ชึบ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  ผมพร้อมจะล่า ผมพร้อมจะเป็นหมาป่าเดียวดายของแท้ อีกไม่กี่นาทีต่อมา อ้ายนอนดีกว่า
อะไรนะไม่แปลกใจเลยที่ผู้ชาย เปลี่ยนไปเป็นคนละคนไม่ใช่ตัวน้อยกว่าผู้หญิง คุณสามารถต้องจำคุณมีฐานะและความงามแบบ
จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย